ไฮไลท์เด่นเนชั่นสุดสัปดาห์ฉบับวันศุกร์ที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับ เนชั่นสุดาพาดหัวปกว่าลืมเขาหรือยัง ร่มเกล้า ธุวธรรมนะครับเรื่องจากปกเป็นเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับกระแสปรองดองเดือดนะครับโดยเปิดใจภรรยาพลเอกร่มเกล้าคุณนิชา ธุวธรรมนะครับว่าเธอมีมุมมองอะไรยังไงต่อการปรองดองแล้วก็สิ่งที่เธอได้สูญเสีย สามีไปนะครับรายงานพิเศษ เผยเคล็ดลับพลเอกสนธิบุญยรัตกลินไม่สร้างศัตรูสามประการคือผู้หญิง อำนาจและทรัพย์สมบัตินะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องเปิดใจ ซี เอ สงฆ์ หรือนาวาตรีประสงค์สุนสิริกับตำนาน หกสิบหกทับสองสาม เพื่อคนหลงผิด ไม่อุ้มคนผิดนะครับคอลัมน์เด่นถอดสูตรคุยกับอารักษ์โชธานนท์ รัฐมนตรีสายตรงวังจันทร์สองล่า ล้อมจากเบ้าชินขอบเลยนะครับ คอลัมน์นี้ก็น่าสนใจว่ารัฐมนตรีพลังงานจะลองติดตามอ่านนะครับ รายงานพิเศษสดจากอีสานใต้ นักมวยแชมป์ไทยไฟบัวขาวลั่นสู้เพื่อศักดิ์ศรี สวยลึกกุยสถานโลกา คอลัมนิสต์เอมนพจักรอัตนนท์ผู้สื่อข่าวเนชั่นชาแนล จะพาไปพบกับชีวิตที่เลือกได้ของสุรบถหลีกภัยบุตรชายของชวนหลีกภัยนะครับอันนี้ก็มีความน่าสนใจหลักมีสไตล์ของตัวเองนะครับคุณสุรบถหลีกภัยนะครับใจที่ว่างเปล่าของบัณฑิตปิ่นมงคลกุลอดีต ผู้ดำเนินรายการข่าวช่องดังนะครับสารภาพข่าวเลือกข้างสร้างความวุ่นวายไม่รู้จบ เรื่องจะปกจะมีความน่าสนใจอะไรยังไงเราจะคุยกับคุณไพศาลสังโวลีบรรณาธิการข่าวเนชั่นสุดาเหมือนเคยครับฉบับนี้เป็นยังไง
คือท่ามกลาง กระแสของความพยายามที่จะปลองดองอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ ดูเหมือนว่าโทนของ สาระ เนื้อหาส่วนใหญ่ของสังคมหรือว่าของ กระแสในสาธารณชนส่วนใหญ่นี้นะครับ
ครับ
ก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของความพยายามที่จะ ปลองดองผ่าน กฎหมายหรือผ่านทางรัฐสภาเป็นสำคัญ
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับการ ศึกษาวิจัยแนวทางปรองดองของสถาบันพระปกเกล้าก่อนที่จะ นำมาสู่กมธ.ปลองดองของพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน
ครับ ครับ
ในการที่จะเสนอต่อสภา
อืม
ซึ่งก็เป็นความพยายามที่มีนัยยะหรือมีธงอยู่พอสมควร
ครับ
นะครับว่า กำลังจะนำไปสู่อะไรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องนี้เองเนี่ยมันถูก วิพากษ์วิจารณ์อยู่ในอีกด้านหนึ่งเหมือนกันว่าเป็นไปเพื่อที่จะ สนอง นโยบายใครบางคนหรือเปล่านะครับบางฝ่ายหรือเปล่า
ครับ อืม
มากกว่าที่จะสร้างความปรองดองอย่างแท้จริงนะครับ
ครับ
แล้วในกระแสนี้เองเนี่ยอีกด้านหนึ่งที่คนอาจจะ ลืมไปแล้วหรือว่า ถึงแม้ว่านึกถึงแต่ว่าสาระสำคัญก็อาจจะ ให้น้ำหนักที่เบาลงไปก็คือเรื่องของ ทหารนะครับยศนายพันคนหนึ่งที่ ก็น่าสนใจมาก
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่ง เป็นหนึ่งชีวิตที่สูญเสียในช่วงของการชุมนุม เพียงแต่ว่าเป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ออกมาปกป้อง
อืม
ออกมาทำหน้าที่นะครับในฐานะที่
ครับ
เป็นไปตามกฎหมายหรือเป็นไปตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาก็ได้เสียชีวิตลงเรื่องนี้ก็ไม่ใช่มีเฉพาะนายทหารอย่างพลพันเอกร่มเกล้าคนเดียวนะครับที่จะต้องได้รับผลกระทบ
ครับ
ครอบครัว ชีวิต ที่อยู่เบื้องหลังเป็นอย่างไร วันนี้เนี่ยครับภรรยาของเขา ได้เปิดอกคุยกับเนชั่นสุดสัปดาห์
ครับ
อย่างละเอียดยิบเลยนะฮะน่าติดตามครับ
ครับ ครับ นอกจากเรื่องจะปกแล้วนะครับ เรายังมีไฮไลท์รายงานพิเศษคอลัมน์เด่น ซึ่งก็ติดตามอ่านในเนชั่นสุดสัปดาห์ฉบับล่าสุดนี้วันศุกร์ที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ อย่าลืมนะครับ สัปดาห์หนังสือแห่งชาติวันที่ สามสิบเอ็ด วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ หนังสือ เอ่อ ในหนังสือเนชั่นสุดสัปดาห์จะเปิดตัวแอปพลิเคชันบน iPad และ iPhone แล้วก็จะไปเปิดตัวที่ ในงานสัปดาห์หนังสือที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจนะครับ ช่วง หกโมงนะครับ จะมีคุณ สุทธิชัยหยุ่นนะครับ นำทีมในการเสวนาว่าทำไมต้อง e-magazine ไปพบกันไปพบทีมข่าวเนชั่นสุดสัปดาห์ในวันนั้นได้ครับ